และนี่คือช่วงคว้าไมค์มาโชว์เบรกที่หนึ่งของรายการคว้าไมค์คว้าแชมป์นะครับเนื้อหลักๆของรายการเราอยู่ที่เบรกนี้นะครับแล้วก็คว้าไมค์มาโชว์เบรกที่สองนะครับเบรกนี้นะครับเราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปที่ถนนรามอินทรากิโลเมตรที่เก้านะครับไปที่ห้องอัดสบายใจของอาจารย์สลาคุณวุฒินะครับแต่วันนี้อาจารย์สลาครับส่งหน้าที่นะครับในการดูแลการใช้ห้องอัดนะครับให้กับอาจารย์เต้ยมาดูแลน้องกุ้งณัฐวุฒิ เค เอ็ม สอง ของเราครับโจทย์เพลงที่กุ้งได้รับก็คือเพลงจี่หอยนะครับเพลงที่แบบว่าทุกคนนั้นรู้จักเป็นอย่างดีเพลงอีกหนึ่งเพลงที่ทำให้พีเสดิร์ดนั้นไปอยู่ในใจใครหลายๆคนที่รักเพลงลูกทุ่งครับมาร่วมลุ้นกันนะครับว่าน้องกุ้งจะสามารถไปอยู่ในใจใครหลายๆคนเหมือนกับพีเสดิร์ดเพราะใช้เพลงจี่หอยได้หรือไม่ไปชมภาพครับ
คว้าไมค์มาโชว์สนับสนุนโดย คุณเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยน Nature Gift Confirm
มาพร้อมหน้าพร้อมตากันจังซี่ ได้เวลาจีหอย
โอเดเพื่อนเอ่ยคือดังเคย กันนั่นสังสรรค์กันจักวางในเวลา ว่างๆมาแกล้มห่วมกันบรรยากาศ อยู่หน้าหลายคนมา
นะทั้งเล่นลม
เทิงเล่นลมเย็นๆได้พัดผ่านเหล่าเด็ดเด็ดๆอยู่บ้านของแกล้มอยู่ทุ่งนา
อยู่ตรงหน้า
ล้อเลียบตามแคมน้ำแคมน้องบ่มีของกินเป็นอาหาร
ไม่เป็นไรตรงนี้พูด ล้อเลียบตามแคมน้ำตรงเนี้ยล้อเลียบตรงนี้จะนิดนึง กลุ่มนี้ ล้อเลียบตามแคมน้ำแคมน้อง มันมันก็ต้อง แน่นๆหน่อยอ่ะลองใหม่ลองใหม่ แต่ท่อนธรรมดาโอเคเลยนะ เออดีมีท่อนสูงสูงแค่นั้นเองอืมลองดูลองดู ความเป็นร็อกมันยังไม่มา
ประมาณไหนก็จะครับบล็อกครับ
ก็ใช้ power ออกมาหน่อยกำลังอ่า ล้อเลียบตามแคมน้ำตรงเนี้ยมันจะแบบแค่น
ล้อเลียบตามแคมน้ำ
ๆอ่า
ครับ
นะ เพราะว่าดนตรีมันดีไซน์มาเป็นแบบนั้นมีอาร์อาร์มีเสียงแตกมีอะไรก็เลยต้องสวมรอยหน่อยความเป็นร็อกหน่อยโอเค
ครับ ครับผม โอเดเพื่อนเอ่ยคือดังเคย กันนั่นสังสรรค์กันจักวางในเวลา ว่างๆมาแกล้มห่วมกันบรรยากาศ
ล้อเลียบตาม
อยู่หน้าหลายคนมาเทิงเล่นลมเย็นๆได้พัดผ่านเหล่าเด็ดเด็ดๆอยู่บ้านของแกล้มอยู่ทุ่งนา
ของแกมอยู่ตรงหน้า
ล้อเลียบตามแคมน้ำแคมน้องบ่มีของกินเป็นอาหารหอยปากพ่วงกับ
อันนี้พอเราใส่กำลังเข้าไปตรงนี้มันจะแตกเนี่ยถอยออกนิดเดียวสัก
ครับ
หนึ่งนิ้ว ดึงหน้าออกจากไม้นิดนึง
ครับ
ล้อเลียบตามแคมน้ำแคมน้องเนี่ย
ครับ
แล้วก็ ตรงนั้นก็โอเค
ล้อเลียบตามแคมน้ำแคมน้อง
ผม สูงเข้าใจอยู่ว่ามันมันค่อนข้างจะจะสูงอยู่ ล้อเลียบตามแคมน้ำแคมน้องอย่างเนี้ยล้อเลียบตามตรงเนี้ยมันจะมีมันจะ นิดเดียว
มันไม่ค่อยถึงใช่ไหมครับ
เออนิดเดียว มันก็ถึงอยู่นะแต่ว่ามันจะบางๆกำลังมันเนี่ย
ครับ
เอาลองดูลองดู
โอเดเพื่อนเอ่ยคือดังเคยกันนั่นสังสรรค์กันจักวางในเวลาว่างๆมาแกลมห่วมกันบรรยากาศอยู่หน้าหลายคนมาเครื่องเล่นลมเย็นๆได้พัดผ่านเราเด็ดๆอยู่บ้านของแกลมอยู่ทุ่งนา
ใส่สีตัวนี้ไปเนี่ย เด็ดเด็ดอยู่บ้านของ นา
ล้อเลียบตามแคมน้ำแคมน้องบ่มีของกินเป็นอาหาร หอยปากพ่วงแก้มเราเข้ากัน
อืมอ่า
ถึงไหมครับอาจารย์ครับ
ถึงถึงถึงแล้ว ถึงแล้ว
ล้อเลียบนะครับหอยปากพ่วงนั่นแหละโตกันครับ
ปากตรงต้องตรงกับไม้นะ ปากเราต้องตรงกับไม้นะเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ปากเราต้องตรงดูก็ได้แต่ว่าต้องชำเลืองเอาดูเนื้อก็ได้แต่ต้องชำเลืองพอปากตรงกับไม้ปุ๊บเสียงมันจะดี
ครับ
อ่าเราจะเป็นห่วงว่ากลัวว่าจะจะต้องก้มไปอะไรเงี้ยเดี๋ยวปากมันจะไม่ตรงกับไม้อะไรเงี้ยเด้อ
โอเดเพื่อนเอ่ยคือดังเคยกันนั่นสังสรรค์กันจักวางในเวลาว่างๆมาแกลมห่วมกันบรรยากาศอยู่หน้าหลายคนมาเครื่องเล่นลมเย็นๆได้พัดผ่านเราเด็ดเด็ดอยู่บ้านของแกลมอยู่ทงนาล้อเลียบตามแคมน้ำแคมน้องบ่มีของกินเป็นอาหาร
ตามแก้มน้ำแก้มน้อง
หอยปากพ่วงนั่นแหละโตการมันเป็นโตมานกัดก็เขาในนามันเป็นโตมานกัดก็เขาในนา
แก้มน้ำแก้ม
จับขึ้นมาใส่กระตาเต็มหาบมาซอยกันปราบมากินหอยอัปรีแล้วกลายยังแถมเป็นของแกล้มอย่างดีมันแซ่บอีหลีหอยจีแกล้มเหล่า
เรา
ตะเว้นคลอยบ่ายฟ้าเป็นลายดอกสอนลำก่อนก่อนแอวลำใส่แขนดอกสอยสาวหน่อยนั่งนำทำหน้าที่จีหอยและชยอยมาหินรินมาเสิร์ฟที่ที่มีหอยจีห่อนฮอนมาป่อนนั่งเฮียงฟังสำเนียง
ไอ้ดอกสอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่ะทีนี้ไปทีละท่อนไปทีละท่อนอ่ะกินน้ำหน่อย ฟังสำเนียง เสียงเพลงบ้านนา
ฟังฟังสำเนียงฟังสำเนียง
ฟังสำเนียง
ฟังสำเนียง
เดี๋ยวจะเอาเดี๋ยวจะเอาไม่เป็นไร อ่าท่อนแรกก่อนท่อนแรกก่อนมาเดี๋ยวค่อยว่า
โอเดเพื่อนเอ่ยคือดังเคยกันนั่นสังสรรค์กันจักวางในเวลา ว่างๆมา
มันยังเรียบร้อยไปนิดนึงหนุกกว่านี้นิดนึงลืมอ่าตอนร้องซ้อมยังหนุกกว่านี้เลยอ่า
โอเดเพื่อนเอ่ยคือดังเคยกันนั่นสังสรรค์กันจักวางในเวลา ว่างๆมาแกล้มห่วมกันบรรยากาศอยู่หน้าหลายคนมาทั้งเล่นลมเย็นๆได้พัดผ่านเราเด็ดๆอยู่บ้านของแกล้มอยู่ทงนา ล้อเลียบตามแคมน้ำแคมน้องบ่มีของกินเป็นอาหารหอยปากพ่วงนั่นแหละโตการมันเป็นโตมานกัดก็เข้าในนามันเป็นโตมานกัดก็เข้าในนา จับขึ้นมาใส่กระตาเต็มหาบมาซอยกันปราบมากินหอยอัปรีแล้วก็ยังแถมเป็นของแกล้มอย่างดีมันแสบอิลีหอยจีแกล้มเหลา
แซ่บ มันแซ่บ โอเค
ตะเว้นคลอยบะ
แค่นี้ก่อน พวกพวกคำไหนที่มันให้อารมณ์แบบสุดๆก็ต้องลงลงลงอารมณ์ไปด้วยมันแซ่บอีหลีอะไรเนี่ย
แสบอีหลี
เออให้มันดูทะเลนทะเลนขึ้นสักนิดนึงสนุกอีกนิดนึงเพิ่มยังสนุกได้อีก นะลองใหม่ลองใหม่แค่นี้ก่อน
ร่วมเชียร์ร่วมโหวตให้พวกเขาได้ด้วยการส่ง เอส เอ็ม เอส พิมพ์ เค เอ็ม ตามด้วยหมายเลขแล้วส่งมาที่ สี่สองสี่สองแปดแปดเก้า
ผมเริ่มจากปัญหาหลักๆนะครับของพ่อหนุ่มคนนี้นะครับน้องกุ้งณัฐวุฒิได้แล้วล่ะครับนะฮะปัญหาอย่างแรกที่เจอครับก็คือการใช้เสียงนะครับเมื่อต้องไต่ขึ้นคีย์สูงๆนะครับแฟลตตลอดเลยนะครับนะไต่ขึ้นคีย์สูงยังไม่สุดนะครับอีกอย่างหนึ่งการใช้เสียงนะครับนะไม่รู้ว่ากุ้งเนี่ยติดกับหมอรำแบบหวานๆมากเกินไปหรือเปล่านะครับอย่าลืมนะครับว่าต้นฉบับเจ้าของเพลงนี้ก็คือพีเสดิร์ดนะครับเป็นร็อกเสดิร์ดอีกหนึ่งคนฉะนั้นในเพลงจีหอยนะครับมันมีความเป็นลูกทุ่งร็อกร็อกผสมกันอยู่นะครับต้องเติมความร็อกและความสะใจความหนักแน่นและเข้มแข็งของเพลงนี้เข้าไปพร้อมกับความสุขอีกสักนิดและก็จะทำได้ดีแน่นอนครับช่วงหน้าครับเราก็มาติดตามให้กำลังใจน้องกุ้งกันต่อนะครับว่าน้องกุ้งจะสามารถแก้ไขข้อผิดพลาดของตัวเองเนี่ยได้ดีมากน้อยเพียงใดเอาเป็นว่า เอส เอ็ม เอส มาให้กำลังใจกุ้งกันดีกว่าครับพิมพ์ เค เอ็ม สอง ครับส่งมาเลย สี่สองสี่สองแปดแปดเก้า สักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาครับ มาถึงช่วงคว้าไมค์มาโชว์เบรกที่สองแล้วนะครับคุณผู้ชมครับในเบรกที่ผ่านมานะครับได้เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าปัญหาของผู้ชายคนนี้น้องกุ้งนะครับผู้เข้าแข่งขันที่จะมาชิงแชมป์ of the ของเราเนี่ยคือปัญหาเรื่องของเสียงสูง แล้วก็การใช้เสียงที่แบบว่ายังร็อกไม่หนักแน่นพอที่จะมาสวมบทบาทของเพลงจี่หอยของพีเสดิร์ดนะครับเบรกนี้มาให้กำลังใจกันต่อครับคุณผู้ชมครับนะฮะเชื่อว่าหลายๆคนกำลังเทแรงเชียร์แรงใจมาเชียร์หนุ่มคนนี้จากจังหวัดยโสธรนะครับโดยเฉพาะพี่น้องอีสานหมู่เฮานะอย่าลืมนะเชียร์กันเยอะๆนะครับนะสำหรับน้องกุ้งไปครับไปดูสิครับว่าปัญหาเหล่านั้นนะครับที่ผมได้เกริ่นได้เกริ่นมาแล้วทั้งหมดนะครับจะถูกแก้ไขและกุ้งจะผ่าด่านนี้ได้สำเร็จหรือไม่ครับ
คว้าไมค์มาโชว์สนับสนุนโดย คุณเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยน Nature Gift Confirm
มาพร้อมหน้าพร้อมตากันจังซี่ ได้เวลาจีหอย
โอเดเพื่อนเอ่ยคือดังเคยกันนั้นสังสรรค์กันจากวางในเวลาว่างๆมาแกล้มห่วมกันบรรยากาศอยู่หน้าหลายคนมาเครื่องเล่นลมเย็นๆได้พัดผ่านเราเด็ดเด็ดๆอยู่บ้านของแกล้มอยู่ทงนา
โอเดเพื่อนเอ๋ย เด็ดเด็ดอยู่บ้าน
ล้อเลียบตามแคมน้ำแคมน้องก็มีของกินเป็นอาหารหอยปากพ่วงนั่นแหละโตการมันเป็นโตมานกัดก็เข้าในนามันเป็นโตมานกัดก็เข้าในนา
ก็ ล้อเลียบตามแคมน้ำแคมน้องก็มีของกินเป็นอาหาร
ก่อนนะครับอาจารย์ ก็ ก็มี
ฟัง
ล้อเลียบตามแคมน้ำแคมน้องทงนา
ก็มี ก็มี
ล้อเลียบตามแคมน้ำแคมน้องก็มีของกินเป็น
ฟังนะ
ก็
ก็ใช่ไหมลองก็อยู่นะ
ก็ ก็ก็นะครับก็
ก็มีก็มี
ก็มีของ
อ่าก็มีของกินเป็นอาหาร
ก็มี
จะลดล็อบเลาะเรียบตามครับตรงนี้ ดีขึ้นเยอะแล้วนะ
ครับผม
ใช้ได้แล้วโอเค ตอนนี้มันก็เหลือแค่ หนุกที่สุดอะของของหนูอะ พอมันมีลูก เออแบบเหมือนเหมือนกับเพื่อนข้างๆมันโอ้โหมันมากเลย เออมันเออเออเออเราเชียร์เราอยู่อะเราก็ต้องแบบ เหมือนมีเพื่อนอยู่แล้วเออมันมากเลยอย่างเงี้ย สนุกสนานสไตล์อีสาน บ้านเฮาโอเค
โอเดเพื่อนเอ่ยคือดังเคยกันนั้นสังสรรค์กันจักวางในเวลาว่างๆมาแกล้มห่วมกันบรรยากาศอยู่หน้าหลายคนมาเครื่องเล่นลมเย็นๆได้พัดผ่านเราเด็ดๆ
ลืมดูเวลา เข้าสู่ เด็ดเด็ด
อยู่บ้านของแกล้มอยู่ทงนาล้อเลียบตามแคมน้ำแคมน้องบ่มีของกินเป็นอาหารหอยปากพ่วงนั่นแหละโตการมันเป็นโตมานกัดก็เข้าในนามันเป็นโตมานกัดก็เข้าในนา
อยู่บ้าน
จับขึ้นมาใส่กระตาเต็มหาบมาซอยกันปราบมากินหอยอัปรีแล้วก็ยังแถมเป็นของแกล้มอย่างดีมันแซ่บอีหลีหอยจีแกล้มเหล้า ตะเว้นคล้อยบ่ายฟ้าเป็นลาย
โอเค อ่าเจาะ เจาะดอกนะเจาะต่อเลยนะตะเว้นคล้อยบายตรงนี้นะ
ตะเว้น
ฟ้าเป็นลาย
ครับผม มันแซ่บอีหลีหอยจีแกล้มเหล้า ตะเว้นคล้อยบ่ายฟ้าเป็นลาย
อ่า ไม่ดีไม่ดี ช้าไปนิดนึง
มันแซ่บอีหลีหอยจีแกล้มเหล้า ตะเว้นคล้อยบ่ายฟ้าเป็นลาย
เพี้ยนลูกขึ้นมาเพี้ยนเพี้ยน
มันแซ่บอีหลีหอยจีแกล้มเหล้า
เว้นคอยบาย
ตะเว้นคล้อยบ่ายฟ้าเป็นลายดอกซอนล้ำก่อนป่อนแอวล้ำใส่แขนดอกสอยสาวหน่อยนั่งนำทำหน้าที่จีหอยและทยอยมาหยินรินมาเสิร์ฟที่ที่มีหอยจีห่อนห่อนมาป่อนนั่งเฮียง
ฟังสำเนียงเสียงเพลงบ้านนา
มวนแท่นาเฮฮาสุขสันต์หอยปากพ่วงแกล้มเราเข้ากันทั้งแสบทั้งมันก้อยซอยหอยจีทั้งแสบทั้งมันก้อยซอยหอยจี เรื่องสุราควรยินมาจักหน่อยตะเว้นคำคอยเฮาก็ถอยเล
เรื่องสุราคน
ิ กลามือหน้ามีโอกาสดีจะมาบ่ลืมแก้วตาน้องคนดี จีหอย
อ๋อ เรื่องสุราคนยินมาจักหน่อยอะไรพวกนี้ใส่ความ
เรื่องสุราคุณยิน
ดีกีเข้าไปนิดนึง
เรื่องสุราคุณยินมาจักหน่อยตะเว้นคำคอยเฮาก็ถอยเลิกลามือหน้ามีโอกาสดีจะมาบ่ลืมแก้วตาน้องคนดี จีหอย
อ่าพิดดีความเพี้ยนความอะไรเนี่ยถือว่าดี
ครับ
ไม่เพี้ยนดีก็คือไม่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 รู้สึกว่าจะแกว่งหรือเพี้ยนอะไร
ครับ
มีจะใช้คำบ้างนิดหน่อยส่วนเรื่องจะ เออสนุกมันก็ ยังน้อยไปนิดนึงแต่ก็มันเป็นบุคลิกเรานะไม่เป็นไร มันบุคลิกของพี่เขาก็เป็นแบบนั้นไปของเราก็คือสุดขีดของเราแล้วอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไร <laughs> อืมอ่าเราจะเจาะมาก่อนนิดนึงนะ
ครับ
อ่าแต่หวังผลตรง ตรงเนี้ยตรง
ฟังสำเนียงนี่ใช่ไหมครับครับ
อ่าโอเคนั่นแหละเราจะเจาะมาก่อน
ทำทำหน้าที่จีหอยและทยอยมาหยินรินมาเสิร์ฟที่ที่มีหอยจีห่อนห่อนมาป่ อนนั่งเฮียงฟังสำเนียงเสียงเพลงบ้านนา มวนแท่นา
ฟังสำเนียงเสียงเพลงบ้านนา
ฟังสำเนียง
อ่าความว่าสำเนียงเนี่ยมันจะ
มันไม่ถึงใช่ไหมครับ
มันเออมันนิดเดียว มันบางไปนิดนึง
ฟังสำเนียง
แต่มันเดี๋ยวนะลองลองฟังตรงนี้สิ
เฮียงฟังสำเนียงเสียงเพลง
อ่าตอนฟังสำเนียงตรงนี้ใช้ได้อ่าใช้เทคโนโลยีนิดนึง ลองฟังดู
มาป่อนนั่งเฮียงฟังสำเนียงเสียงเพลงบ้านนา
อ่าอันนี้ตัดใส่กันแล้ว ฟังสำเนียงอีกเทคนึงเสียงเพลงบ้านนาอีกอันนึงก็ ใช้ได้อยู่ลองลองฟังดูฟังไหม
เฮียงฟังสำเนียงเสียงเพลงบ้านนา
อ่าก็ใช้ได้ใช้ได้ตอนนี้ลองไปร้องหลังโซโล่ดู
ครับ
หลังโซโล่ดู <coughs> ทั้งทั้งทั้งหมดเลย
ครับผม
ทั้งเอ่อ
ตะเว้นคอยบ่ายนี่นะครับ
อ่า
ตะเว้นคลอยบ่ายฟ้าเป็นลายดอกซอนล้ำกลอนป่อนแอวลำใส่แขนดอกสอยสาวหน่อยนั่งนำทำหน้าที่
เรื่อง ตะเวนคล้อยบ่ายฟ้าเป็นลายดอกซ่อนล้ำตรงนี้มันจะตึงตึงตึงดึงดึงเหมือนเด้งเด้งเด้งหน่อย ลองดูใหม่ลองดูใหม่
ตะเว้นคลอยบ่ายฟ้าเป็นลายดอกซอนล้ำกลอนป่อนแอวลำใส่แขนดอกสอยสาวหน่อยนั่งนำทำหน้าที่จีหอยและทยอยมาหินรินมาเสิร์ฟที่ที่มีหอยจีห่อนห่อนมาป่อนนั่งเฮียงฟังสำเนียงเสียงเพลงบ้านนา มวนแท่นาเฮฮาสุขสันต์
แจ๋วเลย
หอยปากพ่วงแกล้มเราเข้ากันทั้งแสบทั้งมันก้อยซอยหอยจีทั้งแสบทั้งมันก้อยซอยหอยจี เรื่องสุราคนยินมาจักหน่อยตะเว้นคำคอยเฮาก็ถอยเลิกลา
คิดเล่นนิดนึงเรื่องสุราคนยินมาจักหน่อยอะไรเงี้ยอ่าคิดเล่นนะ
จักหน่อย เรื่องสุราคุณยินมาจักหน่อยตะเว้นคำคอยเฮาก็ถอยเลิกลามือหน้ามีโอกาสดีจะมาบ่ลืมแก้วตาน้องคนดี
เลิกแล้ว
จีหอย
อ่าขออีกเทคนึงขออีกเทคที่เดิม ทั้งหมดเลยนะหลังโซโล่นะขออีกเทคเดียว
ตะเว้นคลอยบ่ายฟ้าเป็นลายดอกซอนล้ำกลอนป่อนแอวลำใส่แขน
เสียงดังเนาะแต่ว่า เสียงมันบาง
ดอกสอยสาวหน่อยนั่งนำทำหน้าที่จีหอยและทยอยมาหยินรินมาเสิร์ฟที่ที่มีหอยจีห่อนห่อนมาป่อนนั่งเฮียงฟังสำเนียงเสียงเพลงบ้านนา
คือเสียงมันเพราะ
มวนแท่นาเฮ หาสุขสันต์ หอยปากพ่วงแกล้มเราเข้ากัน ทั้งแสบทั้งมันก้อยซอยหอยจีทั้งแสบทั้งมันก้อยซอยหอยจี เรื่องสุราคนยินมาจักหน่อยตะเว้นคำคอยเฮาก็ถอยเลิกลามือหน้ามีโอกาสดีจะมาบ่ลืมแก้วตาน้องคนดี จีหอย
โอเค เจาะท้ายนะ
เรื่องสุราคนยินมาจักหน่อยตะเว้นคำคอยเฮาก็ถอยเลิกลามือหน้ามีโอกาสดีจะมาบ่ลืมแก้วตาน้องคนดีจีหอย
เออ โอเคเรียบร้อย
มาพร้อมหน้าพร้อมตากันจังซี่ ได้เวลาจีหอย
เออคนเสียงเพราะร้องเพลงสนุกสนุก มันอาจจะมันมีความเป็นล็อกหน่อยที่เราขาดไปก็คือความหนักแน่น
ครับ
ของท่อน ตอนนี้เวลาไปร้องเดี๋ยวเราต้องไปร้องสดใช่ไหม
ใช่ครับ
เวลาร้องสดเนี่ยต้องวอร์มดีๆนะเพราะว่า
ครับ
พอแรกๆมันจะมีปี๊ดๆนะเพราะว่าเรายังยังวอร์มไม่ไม่เสียงมันยังไม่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 มาเพราะเวลามันก็ขนาดนั้นแต่ไปร้องจริงวอร์มไม่ถึงไม่งั้นตรงเดี๋ยวไปร้องตรงท่อนฮุกเนี่ยที่
ครับ
ฟังสำเนียงเดี๋ยวมันจะปี๊ดขึ้นมา แต่ถ้าเราวอร์มได้ที่แล้วอย่างเมื่อกี้ไม่มีแล้ว
ครับ
อ่าพอ take หลังๆเนี่ยไม่มีแล้วเริ่ม flow แล้วเริ่มแบบเออลื่นไหล pitch ดีมากคือความเพี้ยนน้อย ใช้ได้เลย เหลือเอามีแค่เรื่องอารมณ์แต่ไปร้องจริงมันต้องมี
ให้สนุกใช่ไหมอาจารย์ครับ
อ่าต้องสุดขีดอะเพราะดูมีเพลงมันมี มันเหมือนมีพวกเพื่อนฝูงอ่า
เพื่อนอยู่รอบๆให้สนุกด้วยกันใช่ไหมครับ
ไอ้มันไอ้มันมันสนุกแล้วอ่ะตอนนี้เราก็แค่เติมความสนุกเข้าไปไปร้องที่หน้าเวทีเนี่ยต้องสนุกสุดขีด
ครับ
แต่เราก็ไม่ใช่ไม่ดีนะก็เป็นสไตล์เราอ่ะเป็นสไตล์เราดี
ครับ
ผมว่าชอบชอบโอเคดีแล้วก็ ขอโชคดีนะทำได้ดีทำได้ดีใช้เวลาน้อยดีมากดีมากโอเค
ครับ ครับ ขอบคุณครับอาจารย์ครับครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ครับหลังจากที่ผมเข้าห้องอัดเสร็จแล้วนะครับ ก็ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ที่ผมต้องต้องไปปรับปรุงนะครับ อาจารย์บอกว่าเพลงประมาณนี้มันต้องใช้พลังเยอะนะครับ แล้วก็ค่อนข้างร้องไปเป็นแนวร็อก แต่บุคลิกผมอาจารย์บอกว่ายังไม่ถึงขั้นนั้นอาจจะถนัดเพลงเพลงช้ามากกว่า เพราะว่าเสียงเสียงน่าจะเหมาะกับเพลงช้ามากกว่าครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือตอนร้องไปท่อนสูงๆมันยากสำหรับผมนะเพราะมันเป็นเพลงใหม่นะครับ เพลงเพลงจี่หอยนี่ผมไม่เคยร้องนะครับ แต่ก็ มาถึงตอนนี้แล้วผมก็ทำให้เต็มที่นะครับทำให้ดีที่สุดเท่าที่ความสามารถผมมีนะครับ สุดท้ายนะครับก็ขอฝากไปยังท่านผู้ชมนะครับ ที่กำลังชมรายการคว้าไมค์คว้าแชมป์นะครับ อยากจะให้กำลังใจพวกผมนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบใครก็โหวตเข้ามาเลยนะครับ แต่ถ้าอยากจะให้กำลังใจผมนะครับ กุ้ง KM2 ครับยังไงก็ฝากนะครับ พิเศษสำหรับท่านผู้ชมนะครับ ที่กำลังชมนะครับ เป็นชาวภาคอีสานนะครับขอขอกำลังแรงใจนะครับ ซอยโหวตกันหลายๆนะครับ ให้กำลังแรงใจผมได้นะครับ อย่าลืมนะครับกุ้ง KM2 ครับ ขอบคุณครับ
ร่วมเชียร์ร่วมโหวตให้พวกเขาได้ด้วยการส่ง เอส เอ็ม เอส พิมพ์ เค เอ็ม ตามด้วยหมายเลขแล้วส่งมาที่ สี่สองสี่สองแปดแปดเก้า
หมดเวลาของรายการคว้าไมค์คว้าแชมป์นะครับคุณผู้ชมครับโอ้โหเร็วเสียเหลือเกินนะฮะเป็นไงบ้างครับวันนี้หลายคนไม่ได้ทำงานหยุดอยู่บ้านนะครับในช่วงวันหยุดเทศกาลสงกรานต์ก็ได้ดูรายการของเราครับถ้าชอบรายการคว้าไมค์คว้าแชมป์อย่าลืมนะครับติดตามรายการของเราได้เป็นประจำนะครับเจอผมการขวัญเมืองครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับวันจันทร์ถึงวันศุกร์นี่ยาวเลยไม่มีวันหยุดนะครับเบรกเช้าตอน เจ็ดนาฬิกานะครับแล้วก็รีรันอีกครั้งตอนเวลา สิบหกนาฬิกาสองเวลาให้คุณได้เลือกชมรายการดีๆแบบนี้ทางช่องแฟนทีวีครับและวันพรุ่งนี้นะครับเราจะมาตามติดกันนะครับที่นักร้องเสียงดีจากเมืองปาทูนะครับนะฮะนั่นก็คือน้องปิ๊กอรวรรณนั่นเองครับ เค เอ็ม สาม ครับกับโจทย์เพลงเร็วของปิ๊กส่วนปิ๊กจะได้โจทย์เพลงเร็วเพลงอะไรนั้นพรุ่งนี้มาลุ้นกันที่รายการคว้าไมค์คว้าแชมป์นะครับก่อนจากการวันนี้ครับขอขอขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนดีกว่านะฮะเดี๋ยวก่อนก่อนที่จะคุยเรื่องสงกรานต์สปอนเซอร์มาก่อนดีกว่าขอบคุณสปอนเซอร์ท่านแรกเลยนะครับต้องขอขอบคุณสำหรับไบกอนขนม่วงกลิ่นดอกลาเวนเดอร์ครับท่านที่สองตามมาติดๆครับขอขอบคุณครับสำหรับกาแฟลดความอ้วนเนเจอร์กิฟต์เรามีความสุขที่เห็นทุกคนมั่นใจครับรวมถึงที่ขาดไม่ได้ครับต้องขอขอบคุณรถจักรยานยนต์ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ ใหม่ความสุขที่ใช่รอบๆตัวขอบคุณมากๆเลยทีเดียวครับอ่ะก่อนจากกันนะครับ ยังนึกไม่ออกเหมือนกันว่าจะไปเล่นสงกรานต์ที่ไหนดีแต่คงอยู่ในกรุงเทพนี่แหละครับเพราะว่าพรุ่งนี้ก็ต้องมาจัดรายการให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันนะครับแต่เอาเป็นว่าไม่ว่าคุณผู้ชมจะไปเล่นที่ไหนก็แล้วแต่นะครับนะตอนนี้โอ้เชียงใหม่นี่สาดกันคูเมืองนี่สนุกสนานมากมายเลยนะครับจะเป็นถนนข้าวสารในกรุงเทพถนนข้าวเหนียวที่ขอนแก่นนะฮะข้าวปุ้นข้าวเจ้าเยอะแยะไปหมดเลยนะครับทางใต้ก็เล่นสงกรานต์กันมันมากๆเลยนะครับก็เล่นกันให้อยู่ในขอบเขตก็แล้วกันนะครับอย่าทำให้ความสุขที่เลยเถิดทำให้เรานั้นต้องลำบากใจแล้วก็มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจนะครับเอาเป็นว่าสนุกแต่พอดีจะได้มีความสุขกันทั้งตลอดเทศกาลสงกรานต์แบบนี้ครับลาไปก่อนครับพรุ่งนี้ปีใหม่มาเจอกันที่นี่คว้าไมค์คว้าแชมป์วันนี้สวัสดีครับ